ครับ มาเบิ่ง
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งช่างชายเฮ็ดหยังจ้า
สีแก้ปัญหาเครื่องทะเลทองครับ เครื่องทะเลทอง มันบ่มีแห้งอัดกับมันสตาร์ทยากครับ ต้องได้รอ ลางคนก็สิคิดว่ามันก็สิเป็นที่แหวนลูกสูบมันหลวมอย่างเดียวครับที่บ่มีแห้งอัด อีกหลายอย่างมันก็สิเป็นน้ำวาล์วบ่อัดเนี่ยหัวฉีดตายเนี่ยครับอาการนี้
เครื่องทะเลทองเครื่อง
หัวฉีดปั๊มหัวฉีดครับ มันก็คือเครื่องคูโบต้าครับ ใส่อะไรคูโบต้าตัวเดียวกันครับ เครื่องทะเลทอง เดี๋ยวสิแก้ให้เบิ่งครับ เดี๋ยวสิเปลี่ยนหัวฉีดกับเฮ็ดวาล์วใหม่ครับตีบาร์วาล์วใหม่ เดี๋ยวผมมาเบิ่งเทื่อนึงครับว่าสิเป็นจังไดครับ หายบ่หายครับ เช็คหัวฉีดแล้วหัวฉีดมันออกหน่อยครับ นี่ครับ นี่ครับ หัวฉีดออกซ้ำนี่สิบ่ติดครับนี่ แล้วก็แห้งอัดแห้งอัดก็บ่มีครับเครื่องตัวนี้
โอ้เบิ่งว่าวมัน
เอาไปข้างเลย
ได้นั่นบ่
ย้อนเบ้าครับ อาการเบ้าหนึ่งเบ้าบ่มีแรงอัดครับ เดี๋ยวใส่น้ำมันล้อสตาร์ทครับตัวนี้ หลวมแห้งครับ พี่น้อง เบิ่งครับ เห็นบ่ครับปกติมันต้องแน่นปึ๊บครับอันนี้ก็ถือว่าใส่บ่ได้ครับนี่หลวม
ค้อน ต้องเอาไป
ต้องเอาไปตีบ้าบ้าออกมาครับตัวนี้ เครื่องบ่มีแรงอัดครับ ถ้าอยากให้ดีก็ต้องเช็คแหวนนำครับตัวนี้ ก็ใส่ได้อยู่
เปลี่ยนแหวนพร้อม
เปลี่ยนแหวนพร้อมครับเปลี่ยนแหวนตีเบ้า เปลี่ยนหัวฉีด